ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา พูดคุย เหรียญ แปดสิบ ของ หลวงปู่ก๋วน วัดตะเคียนทองหน่อยครับ วันนี้จะ มาแยก บางอย่างให้ดูนะครับว่า มีเหรียญ แปดสิบ ของหลวงปู่ก๋วนเนี่ยแบบไหนบ้างนะครับ เหรียญ แปดสิบ เนี่ยก็จะมี แยกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ แยกบัวนะครับ บัวด้านหลังเนี่ยจะเป็นบัวสี่ขีดนะครับ ขยายให้ดู ว่าคำว่าบัวสี่ขีดคือตรงไหนนะครับ นะครับ เนี่ยบัว ในบัวเนี่ยครับ มันจะมีขีดอยู่ นะครับ ในบัวเนี่ยเขาจะมีขีดอยู่นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นบัวสี่ขีดนะครับ หนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดเห็นไหมครับ อืม อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นบัวสี่ขีด บัวสี่ขีดเนี่ยก็จะมีทั้งบัวนูนเอ่อเอ่อ บัวนูน และไม่นูน นะครับ มันจะ อยู่ที่บล็อกนะครับ บัวตัวเนี้ยเนี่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 ยบัวตัวเนี้ย บางอันก็จะนูน นะครับบางอันก็จะไม่นูนนะครับ ก็จะแยกกันนะครับ ส่วน บัวห้าขีดนะฮะ ขยายให้ดู บัวห้าขีดก็จะเป็นแบบ มีห้าขีด มีห้าขีดในบัวนะครับ ชัดไหมเอ่ย จะขยายยากหน่อย นะครับ ในบัวเนี่ย ก็จะมีห้าขีด เห็นไหมครับ นี่ครับ หนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีด อ่าเขาก็เลยเรียกว่าบัวห้าขีด อืม แต่เขาว่าเป็นอะไรนะเป็นเป็นบล็อกนวะ อืมเขาว่าเป็นบล็อกนวะนะครับ บล็อกนวะกับบล็อกเงินเนี่ย จะเป็นบัวห้าขีด นะครับจะเป็นบัวห้าขีด ทองแดงเนี่ยจะมีบัวสามขีดสี่ขีดห้าขีดแต่สามขีดเนี่ยบัวบัวตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่ขึ้นขีดเนี่ย มันจะขึ้นขีดไม่เต็มนะครับมันก็เลยขึ้นแค่สามขีดบ้างสี่ขีดบ้างห้าขีดบ้าง ผสมกันอยู่ในเนี้ยนะก็เลยเรียกว่าบัว บัวสามขีด นะ ส่วนเป็นผิวไฟ เป็นผิวไฟเนี่ยเท่าที่ผมเคยเจอนะครับ ผิวไฟแบบเนี้ย จะเจอแค่บัวสี่ขีดนะครับ นะครับจะบวกจะเจอแค่บัวสี่ขีดนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ย จะขึ้นแค่บัวสี่ขีดผิวไฟนะครับเฉพาะผิวไฟนะครับ ผมจะเจอแค่นี้นะครับ ค่านิยมก็จะต่างกันนะ บัว บัวสี่ขีดผิว ทองแดงผิวไฟ บัวห้าขีด เอ้ย บัวสี่ขีดทองแดงรมดำนะครับ บัวห้าขีดทองแดงรมดำ บัวสี่ขีด ทองแดงผิวไฟ ราคาจะต่างกันนะครับ ราคา ทองแดง ลมเอ่อ รมดำเนี่ย สี่ขีดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หลักร้อยนะครับหลักร้อยประมาณ สองสามร้อยนะครับ สามร้อยประมาณนี้นะครับ ส่วนห้าขีดเนี่ย ห้าขีดเนี่ยจะอยู่ห้าขีด ทองแดงรมดำนะครับ จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อยบาท นะครับ ผิวไฟเนี่ยจะหกร้อยถึงแปดร้อย เก้าร้อยบาทนะครับ ราคาจะต่างกันนะครับ ส่วน ค่านิยมอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันมันอยู่ที่การแยกแยกนะครับ แต่ว่าพุทธคุณเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ พุทธคุณนี่เหมือนกันหมดนะครับ บางคนจะแยกนะครับว่า สามขีด หลวงพ่อ จันนบจันต้อยเสกอะไรเงี้ย เท่าเท่าเท่าที่ผมทราบมานะครับคือ ก็คือหลวงปู่เสก เสกให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่เขาบอกว่า ได้ได้ยินข่าวมานะครับว่าเขาเขาว่า มี ลูกศิษย์ปั๊มปั๊มออกมาเพิ่มอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้อยากจะ ชี้นำหรือว่าออกตัวว่า ผมรู้เยอะอะไรนะครับแต่เท่าที่ผมทราบนะครับว่า พระหลวงปู่กวนรุ่นแปดสิบเนี่ย เขาทำออกมาเป็นหลักแสนเหรียญนะครับ หลักแสนเหรียญเลยนะครับ บางทีอ่ะ ตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยสภาพเนี่ยยังวิ่งวิ่งอยู่เลยเขาบอกว่าปั๊มออกมาใหม่ แต่ในความคิดผมนะครับ มันไม่ได้ปั๊มมาใหม่นะครับ พระเนี่ย ทำค่อนข้างเยอะ เราไม่ค่อยมีออกมาหมุนเวียนนะฮะ ช่วงหลังเนี่ยก็เลยออกมาหมุนเวียนหน่อยนะครับ เนี่ยยังวิ่งอยู่เลยไหมครับสภาพยังสวยอยู่เลยเนี่ย เขาก็เลยบางคนก็เลยบอกว่า ปั๊มออกมาใหม่นะครับอาจารย์น้ำเพชรอะไรเงี้ยเขาว่าปั๊มออกมาใหม่นะครับปั๊มมาเสริมอะไรเงี้ย ซึ่งดูจากรอยตัดนะครับ เพราะว่า พระเนี่ย ปั๊มเป็นแสนเหรียญเนี่ย อาจจะแสนสองแสนสามแสนห้าแสน เก้าแสนเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมไม่ไม่ไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่พระพระเนี่ยทำเป็นแสนเหรียญแน่นอนนะครับ เอ่อการตัดนะครับ อ่า การตัดอะไรพวกเนี้ย คือว่า มัน มัน บอก บ่งบอกถึงอายุนะครับว่า รอยตัดในยุคไหน เพราะว่าพระเนี่ยออก ปีสี่สิบนะครับ เข้าปีสี่สิบนะครับ นะเพราะรอยตัดเนี่ยขอบตัดเนี่ยบ่งบอกเลยนะครับว่า ยังไงก็ออกเป็นปีสี่สิบนะครับ ถ้าปั๊มเอาใหม่เป็นปีห้าสิบฝ่าเนี่ยรอยตัดจะไม่เหมือนกันแล้วครับ คือพระทำเยอะเนี่ยบล็อกเนี่ยผมว่ามันอย่างน้อยมันต้องมีหลายบล็อกครับ ในความคิดของผมนะ ว่า มันต้องมีหลายบล็อก ขอบตัดเนี่ยอาจจะมีหลายตัวนะครับ นะครับ แต่ว่ามันไม่ทิ้งธรรมชาติครับการตัดนะครับ พวกรอยตัดพวกเนี้ย ไม่ได้ตัดขาดทีเดียวนะครับมีรอยฉีกขาดนะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับ รอยตัด คือผมก็ยังเชื่อนะครับว่าพระยังไงก็ไม่ทำเสริมนะครับ บางองค์จะมีตอกเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้า ซึ่งมันเป็นเลขเดียวกับ กิ่ง แปดสิบของหลวงปู่นะครับ แต่ว่าเหรียญที่ตอก เจ็ดสี่นะครับสองด้านเนี่ย อันนั้นน่ะคือเขา ขออนุญาตหลวงปู่นะครับ เพื่อที่จะไปแจกงานศพของ ของญาติเขาเนาะ มาขออนุญาตหลวงปู่แล้วก็เขาไปตอกเจ็ดสี่ หลวงปู่ก็อนุญาตนะครับ ไม่ได้พิเศษอะไรมากมายนะครับแค่ตอกเลขเจ็ดสี่เฉยๆนะครับ จำนวนเนี่ยผมไม่ทราบเลยนะครับอาจจะเป็นร้อยอาจจะเป็นพันเนี่ยอันนี้อันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่รู้ที่มาว่าที่ไปตอกเจ็ดสี่เพราะอะไรนะครับแต่ที่ตอกเลขหนึ่งไทยตอกเจ็ดสี่เนี่ยคือเป็นเลข เป็นเลขอาราบิกนะครับนะแต่ถ้าตอกเลขไทยเนี่ยก็คือตอก เป็นตอกอันเดียวกับ กิ่ง กิ่งแปดศูนย์นะครับ ก็นำมาพูดคุยกัน คร่าวๆนะ ก็ ไม่ไม่ไม่ได้อยากจะ มีปัญหาหรืออะไรนะครับแค่ มาชี้แจงให้ฟังตามเหตุผล ตาม สิ่งที่ผมทราบแค่นั้นเองนะครับ ส่วน จะผิดพลาดตา อะไรมากกว่านี้อันนี้อันนี้ผมก็ ต้องขออภัยนะครับ เท่าที่ผมทราบข้อมูลมาแบบนี้นะครับ แต่เหรียญเนี่ย หลวงปู่เคยกล่าวไว้นะครับว่า เหรียญแปดสิบเนี่ยเป็นเหรียญที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าหลวงปู่นี่เสกให้เต็มที่แล้วนะครับเสก เสกให้ให้อย่างดีแล้วนะครับ เพราะว่าโลหะเนี่ย หลวงปู่ต้องเสกครับ เหรียญรุ่น ทุกรุ่นนะถ้าถ้าเป็นเหรียญนะเป็นกิ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ย หลวงปู่จะเสกให้นะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้มีคุณในตัว อย่างสมเด็จแก้วแก้วอะไรเงี้ยหลวงปู่ไม่ได้เสก เพราะว่า ได้รับการอนุญาตหมดแล้ว แต่ว่าเหรียญเนี่ยแปดสิบเนี่ย หรือว่ากิ่งเนี่ยหลวงปู่ต้องเสกครับเพราะว่า พวกเหล็กพวกอะไรเงี้ยมันไม่มีคุณในตัวนะฮะ หลวงปู่ก็เลยบอกว่าเสกให้เต็มที่แล้วนะครับ รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามหรือรุ่นเก่าๆหลวงปู่ไม่ต้องไปหานะครับ หลวงปู่บอกว่าใช้เหรียญแปดสิบเนี่ย ดีที่สุดแล้วนะครับ อย่างนั้นหมอบีจะมาที่วัดเหรอครับนะฮะ เหรียญแปดสิบนะครับเทวดายังมาขอบูชานะครับอันนี้อันนี้ก้าว กล่าวอ้างตามตามที่เขาพูดไว้นะครับ ก็พูดคุยกันได้นะครับ ท่านไหนมีข้อมูลโต้แย้งอะไรเงี้ยก็ก็ลองคุยกันได้นะครับ ไม่ไม่ได้อยากสร้างความแตกแยกอะไรนะครับ แค่ลองมาพูดคุยกันดูเนาะ ว่าข้อมูลตามที่ผมทราบมาผมก็ทราบ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอนาคตจะมีเก๊อะไรเงี้ย อันนี้อันนี้อาจจะมีก็ได้นะถ้าหลวงปู่พระหลวงปู่ดังนะครับ แต่เท่าที่ผมเจอนะปีหก หกเจ็ดเนี่ยสองห้าหกเจ็ดเนี่ยยังไม่เคยเจอเจอเก๊นะครับ ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ก็ท่านไหนมีพระของหลวงปู่ก็ส่งพระมาทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ จะเช่าจะซื้อ จะ เช็ค จะให้บูชาก็ ส่งพระทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ